สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Mycket shopping.
<laughs> จากช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนนะคะ วันนี้ผักกาดหอมกับคุณแลมโบ เดินทางเข้าในเมืองเฮสลิโฮมค่ะ ค่ะมา เดินทางไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ มาดูว่าคุณแลมโบจะพาไปซื้ออะไรบ้างนะคะ ก็ลุ้นๆไปพร้อมๆกันค่ะ
Oj. Red beans.
อ๋อ
En, två.
เบอร์โนคุณแลมโบหยิบถั่วค่ะ ถั่วที่ผักกาดหอมเอาไปทำข้าวต้มนะคะ แบบนี้จะทำข้าวต้มมัดนะคะ มาดูว่าแกหยิบอะไรบ้างแล้วค่ะ Vänta lite älskling นี่นะคะ blomkål กระหลอกดอกกระหล่ำ päron ค่ะ Potatis มันฝรั่งแล้วก็ถั่วต่างๆนะคะอ่ะฮะนี่ของขบเคี้ยวของพ่อโบค่ะ Pannkaka ja แพนเค้กนิดนึงไม่พอเอาสอง Ja jättebra älskling ดีมากดีมากชอบ
Chili bearnaise, va?
โอเคแผนกชีสค่ะ ชีสหรือว่าในภาษาสวีดิชเขาเรียกว่าอูดนี่แหละค่ะ ฝรั่งเขาถึงทนหนาวได้ค่ะ พวกไขมันนมเนยค่ะชีสพวกเนี้ยค่ะ
Nu vi har två, ska du ha två svarta, två röda?
โอเค
Eller?
Tack så mycket.
Ja, men hur många ska du ha?
โอเค คุณเลมโบซื้อเสื้อชั้นในให้
De passar de då?
โอเค Tack så mycket älskling Ja ja.
Är de bra? Ja, det är bra.
อือหือโอเค <laughs> น่ารัก
Va? Ingår det?
ซื้อนม เหมียว แกหยิบโยเกิร์ตมาให้ด้วย ถามว่าตู้แช่ว่างไหมบอกว่าง <laughs> เพราะว่าผักกาดหอมเอาผักออกมาเยอะช่วงนี้
Åt en pannkaka.
โอเค
Ja.
ยะ บอก เปิดตู้ไอศครีมแล้ว Tack så mycket.
Inte pannkakor.
อ๋อ <laughs> วานิล
Vänta,
วานิลลา
Blåbär, ingen sylt. Vanliga färska blåbär.
โอเค ดูอาหารให้ สุนัขและแมวแล้วค่ะ มีคนถามมาในคลิปที่แล้วนะคะ นี่คืออาหารของแมวค่ะผักกาด Nej, inte slut. Jag visar dem.
Jaha.
De frågade innan.
Bättre, bättre visa.
Visa. <laughs> Ja. คุณเลมโบ้ถามว่าอ้าวอาหารแมวหมดแล้วเหรอผักกาดหอมบอกว่าไม่ได้หมด อันนี้ก็คือมีคนถามมา ผักกาดหอมให้เขากินแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อาหารแมวทั้งนั้นแหละค่ะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ส่วนของสกูตเตอร์จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี้เลยค่ะ ก็มีหลายแบบนะคะ มีหลายอย่าง ค่ะแบบนี้ด้วยค่ะ ก็สับเปลี่ยนกันไป เพราะว่าคุณเลมโบ้เขาจะไม่ให้กินอยู่อย่างเดียวนะคะ แผนกล้างจานซักฟอกค่ะ อันนี้ วะ โอเค
Man har kvar eller?
อืม
Jag kassa.
<laughs>
Ska packa ner. Bra grejer.
เราออกจากห้างลีเดนนะคะ เข้ามาในรถกันแล้วจ้า แอลกอฮอล์ค่ะ แอลกอฮอล์
Alkoholist.
<laughs> แอลกอฮอล์ เดี๋ยวจะทานไอศครีม กินไอติมกันค่ะ
Och lite så.
โอ้ทาหน้าด้วยเหรอ
Ja. Oj.
ไอศครีม
Titta på dollarn.
อ๋อ Tack snäll.
<laughs> Varför putta kan
<laughs> ไอศครีม น้ำยอกเอาน้ำบง <laughs> Kör försiktigt.
Mm.
ขับดีๆพ่อ
Var Pontus?
วะ
Men samma bil som
อ๋อ <laughs> แกบอกว่ารถเหมือนพอนตุสเลย
Köpa.
<laughs>
Det är lådbil, det är ingen motor.
พูดครอม Tack för allt älskling. Konstigt mannen köpa bh.
Ja, fyra stycken.
<laughs> บอกว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่รัก แปลกใจมากผู้ชายยืนซื้อเสื้อยกทรง
Och vem ska annars köpa Valli om inga pengar?
วะ
Om Valli inga pengar, vem ska annars köpa? Mannen måste köpa BH.
Tack ändå.
Vilket kan låna. Kan ha på jobbet.
<laughs> แกบอกแกจะยืมเสื้อยกทรงใส่ไปทำงาน ฝรั่งเขาไม่ถือนะคะ ผู้ชายซักผ้าล้างถ้วยล้างจานเลี้ยงลูกถูบ้านทำงานบ้านเหมือนอย่างผู้หญิงเหมือนกันค่ะ ผู้หญิงสวีเดนขับรถบรรทุกขับรถไถทำงานเขาสิทธิเท่ากันนะคะ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำงานบ้านแต่ผู้ชายผู้หญิงก็ทำงานนอกบ้านเหมือนกันค่ะทำงานเหมือนผู้ชายเหมือนกัน สิทธิเท่ากัน Jättegott älskling อร่อย
Bra. อร่อยมาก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 
<laughs> อร่อยมากมากมาก อิ่มอร่อยอ่ะ Jättegott อร่อยมากๆ
Var det stängt?
ฮะ
Det är stängt.
อืม
Var? Pling.
อืม เสียว เอ้ย เสียวฟัน
Folk har jättebra.
หืม
Jättebra. Okej, där. Bra.
ห้างที่สามจ้า
Oh.
โอ้ย หยิบถุงมือไหมพรมให้อีกแล้ว
Över.
ผู้วะ แกบอกว่าลองไหม ลองไหม โอ้ สวย Jättefin älskling ซื้อโฟมล้างหน้าให้ ยอถัก โอเค แผนกแชมพู
Balsam.
ยะยะ บัลซัมคือครีมนวดค่ะ
Bara en balsam räcker.
โอเค ทัก Jättefin จับไหมพรม เห็นว่าชอบถัก <laughs> ดูว่าเขาจะหยิบ อุ้ย Vad fin älskling สวยจัง ไหมพรมค่ะ หิมะยังไม่ทันหมด นี่ค่ะ เขาเตรียมเอากระถางมาตั้งแล้ว กระถางดอกไม้ คิดถึงฤดูร้อนจ้ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ยน่ารัก คุณแลมโบ้หยิบเมล็ดพืชผักแล้ว <laughs> อยากกินมากถึงขนาดว่า เลือกเมล็ดพันธุ์ไอหัวโคนรูทแล้วค่ะ
Grönkål.
ย่ายะยะขอเวลาเลือกก่อนนะคะ ตอนนี้เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ เก็บบรรยากาศตามไหล่ทางมาฝากนะคะ โกดเป็ดป่า
Vad heter
เป็ดป่า Vildgås เป็ดป่า
Peppa.
จ้ะ ขึ้นเขาแล้วค่ะ ขึ้นเขาอีกแล้ว ว้าว <laughs> นี่เส้นทางเข้าหมู่บ้านของเราบนภูเขาค่ะ
Syns inte.
<laughs>
Dimma syns.
อ๋อมีหมอกค่ะ คุณแลมโบ้บอกมีหมอกแสงอาทิตย์ เริ่มรำไรแล้วค่ะ ถนนนี่เหมือนสึนามิเลยนะคะ เพราะว่าหิมะมันละลายจ้ะบนภูเขาบนภูเขา <laughs> บ้านนอกของเมืองนอกจ้า โอ้ยโอ้ยไหลเลาะไหลเขาไปบ้านของเราอยู่ในดงในป่า โอ้ย Fin himmel ท้องฟ้าสวย ดูค่ะ หมู่บ้านที่สวยงาม ทุ่งหญ้าที่เขียวขจีค่ะ ต้นมุงต้นไม้ที่สวยงามสดชื่น อันตรธานหายไปในฤดูหิมะตกในฤดูหนาวแบบนี้นะคะ ดูค่ะทุ่งหญ้ากลายเป็นทุ่งหิมะ โอ้ย
Kolla prickig.
<laughs>
Stein.
อย่าขึ้นเขาแล้วใกล้ๆถึงบ้านแล้วจ้า
Inte gå hundgård.
อ๋อ
Micke fick ta
โอเค นี่บ้านหลังนี้ลูกสาวไปเสียชีวิตในสึนามิที่บ้านเรานะคะ
Där nere står lönndal.
อ๋อ
Här ingen lönndal.
อืม
Och ingen lönndala i
อ่าฮะ
Där står rök i Vasabygget.
อย่านี่ป่าเห็ดของเราซ้ายขวาหน้าหลัง
Det väg.
อืมอย่าค่ะ ตรงนี้ที่เก็บเห็ดข้อนยวนหรือว่าเห็ดผึ้งดอกใหญ่ ๆ นะคะ ที่เป็นซุ้มต้นไม้สวยๆ ตอนนี้ ไม่เหลือความสวยงามเลยค่ะ เหลือแต่ความอ้างว้าง <laughs> เปล่าเปลี่ยวในบรรยากาศนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ หมู่บ้านเลินดอลลาร์ซิตี้ของเราค่ะ
Lönndala City!
<laughs> เลินดอลลาร์ซิตี้ มีความรู้สึกว่าเรากำลังเดินทางกลับบ้านแม่ฮ่องสอนเรายังไงอย่างนั้นแหละค่ะ รถเลี้ยวเคี้ยวคด <laughs> หลายร้อยโค้ง
Vad var det nu vi hade? City samma som...
<laughs>
Vad var det vi diskuterade?
จ้ะ
Centrum City.
City centrum <laughs> อะไร på landet på landet ก็คือบ้านนอกบ้านนอกนี่แหละค่ะ <laughs> โอ้ย ท้องฟ้าสวยจ้ะ
Och sånt.
โอ้ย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 ภูเขาภูเขาทุ่งหญ้าจ้ะ นี่คอกม้าของเกษตรกรคอกม้าคอกวัวนะคะ ว้าวว้าวว้าวขึ้นภูเขาอีกสองลูกเล็กๆก็ถึงบ้านเราแล้วจ้ะ
Ja, nu är för att flytta utanför city och
ด้านหน้านี่ก็คือเป็นบ้านของคุณป้าอิงริสที่ทำหมวกขนแกะขายนะคะ ที่คุณแลมโบ้ซื้อให้ผักกาดหอม สวมใส่อยู่5 หรือ 6 ใบเนี่ยแหละค่ะ นี่เลยบ้านคุณป้าอิงริสค่ะ ริมรั้วนี่ที่เราเก็บไอ้ลูกเดินแบนะคะ ลูกที่หนามๆที่ผักกาดหอมทำที่ตักออกมานะคะ ทำที่ตักถึงบ้านเพื่อนบ้านแล้วนะคะ บ้านหลังแรกนี้เขาย้ายมาจากอเมริกา
Amerika.
<laughs> บ้านหลังที่สองนี่คือบ้านของคุณคริสเตอร์ตอนนี้เป็นหนุ่มโสดเด้อ มีหมาอยู่ 4-5 ตัว <laughs> นี่ บ้านหลังต่อไปเป็นบ้านของผู้บ่าวแลมโบ้เด้อจ้ะถึงบ้านแล้วค่ะ
Home,
ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม
home sweet home.
เข้าตลาดไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ อิเปะอิปะค่ะ หิมะเป็นโคลนดำปิดปีไม่มีความสวยงามเลยจ้ะ เหน็บหนาวจับขั้วหัวใจที่เลินดอลลาร์ซิตี้ของเรานะจ๊ะ ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวขนของช่วยคุณแลมโบ้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยันป้าแอนเซกลิง
Kan ta den väskan
โอเค โอ้ย
Kan träna.
กาดหอมเอามาไว้ย่ามหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้จะเก็บภาพลูกเขย FC สะพายย่ามจ่ายตลาดจ้ะ
Någon han.
Många väskor. Åh.
<laughs> นี่แหละค่ะ น่ารักไหม สกูตเตอร์ก็เห่า ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามดูวิถีชีวิตตามชมคลิป แล้วก็ติดตามให้กำลังใจช่องเล็กๆของผักกาดหอมๆค่ะ ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า ดีใจใหญ่ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นถอดเดลุงคิดเหลรออยู่ เอ้ยโอ้ยใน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 ไม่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  <laughs> กุตตาห่วยบักอันนี้แม่ ใจเย็นเย็นสกูตเตอร์